สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมสวนป้าสมัยไลฟ์สไตล์ที่อยู่ในคุ้มดงค่ะ
อันนี้ก็สวนเขาเรียกว่าสวนอะไรนะป้าสมัย
ค่ะโป๊ยเซียน
โป๊ยเซียน ป่าโป๊ยเซียน
พืชมงคล พืชมงคล
ป่าโป๊ยเซียนกับป่าสับปะรดสีค่ะ โอ้โหเยอะเยอะ ป่าโป๊ยเซียนขึ้นใหม่ๆใบอวบๆงามๆใบอวบมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็ลิ้นมังกรมีหลายแบบมากเลยค่ะ แกก็ปลูกหลายชนิดดูไม้ มงคล โอ้ย สะออนค่ะแกมี ทั้งสวนไร่กว่า ทั่วเลยค่ะปลูกสารพัดทำสารพัด ชาวสวน 100%
แกยังรับราชการอยู่แกยังไม่ได้เกษียณ
เกษตรกร ยังไม่ได้เกษียณยังขนาดนี้เกษียณแล้วจะขนาดไหนอันนี้ต้นกล้วยกล้วยอะไรคะป้าสมัย
อันนี้กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าหวีใหญ่ๆเวลามีงานเราไปห่อข้าวต้มบุญผะเหวด
โหใบมันเนาะใบตอง
ใช่ เวลามีงานเราได้กล้วยนี้แหละไปห่อข้าวต้มบุญผะเหวด
โอ้
ข้าวต้มเวลามีงานบุญผะเหวดนะคน
รู้ไหมว่าใบตองที่ต่างประเทศนะแพงแพง
อันนี้ตัดทิ้งพอเขาแก่แล้วก็ตัดทิ้งสิทธิ์มันออก
โอ้ มันแพงเอาไปต่างประเทศแล้วมันหนักแล้วก็ขายแพงเขาจะใช้กระดาษแล้วก็ใช้พลาสติกห่อ
ส่วนมากเขาจะมาขอ แล้วก็ตัดให้
อืม
เวลาเขามาขอไปทำกระทงทำอะไรอะ
อืม เออได้บุญเนาะแจก
เออกับทำไพ่สีไหมใบสีไหม
ใบสีเออใช่
เออเขามาขอเราก็ตัดให้
โอ้ใบมันงามนะไม่มีแตกไม่มีขาดใบใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใช่ ไว้
โอ้โหย
สำนักงาน
อันนี้รอบบ้านแกนะคะเพื่อนๆนี่
ห่อ สำนักงานห่อ
รอบบ้านแก รอบบ้านเลยค่ะถ่ายรอบบ้านเดี๋ยวจะให้ดูบ้านค่ะ ว่าบ้านอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆนี่บ้านแกค่ะแล้วยายเพ็ญได้ถ่ายรอบบ้านมาแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวย้อนกลับไปทางโน้นนี่คือหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้าน ข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้านเข้าป่าเข้าดงค่ะเพื่อนๆ <laughs> โหดงมันใหญ่แล้วเสียงรถมันดังค่ะตอนนี้ทำถนนค่ะ อันนี้ดอกพุทราค่ะเพื่อนๆไม่ใช่ดอกพุทราดอกฝรั่งค่ะ
ฝรั่งหงเปาซื้อ
หงเป่าสือโอ้โหลูกดกดอกดกจังเลย ต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่โอ้โห ดอกดกมากๆเลยค่ะ แล้วแกปลูกเยอะนะคะปลูกใส่ตะกร้าดูสิคะ ปลูกใส่เข่ง แล้วมันก็จะโตในเข่งนี้แหละค่ะ แล้วต้นมันจะไม่ใหญ่มากแต่มันจะมีลูก มีดอกมีผล แล้วก็บางเข่งก็มีพุทรา
ค่ะ พุทราหิมะ
พุทราหิมะขาว เอ๊ะเอามาจากต่างประเทศไหมคะป้าสมัยนี้
พันธุ์เมืองจีนค่ะ
พันธุ์เมืองจีนโอ้โหดอกดกน่าดูเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เนี่ยดอกดกน่าดูเลย อุ้ยดอกดกค่ะดอกดกดอกดกมากๆ แล้วถัดไปก็นี่เป็นลูกแล้วค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมนี่ลูกพุทรา ออกลูกแล้วค่ะ นี่ขนาดต้นนิดเดียวเองนะคะเนี่ย ต้นเล็กมาก โหดกดกยอมรับเลยว่ามันดกเนาะ พุทราก็ดกฝรั่งก็ดก อันนี้ป่าพุทรากับป่าฝรั่ง ปลูกปนกันเนาะ นี่ดอกมัน นู่นนู่นนู่นฝรั่งเดี๋ยวจะให้ดูฝรั่งอีกต้นหนึ่งค่ะถัดมา นี่ก็อีกต้นค่ะเพื่อนๆนี่ มันจะดก ต้นมันเล็กนิดเดียวแต่มันดก พันเตี้ยพันเตี้ย ก็มาฝั่งนี้อันนี้ก็ต้นพุทรา
ค่ะพุทราหิมะขาวค่ะพันธุ์มาจากเมืองจีนนะคะกำลังขึ้นลูกค่ะ ลูกเขาจะกรอบมีรสชาติหวานค่ะกรอบหวานค่ะกำลังเริ่มนะคะ ค่ะ ติดดีค่ะเพราะว่าอยู่ในป่า ธรรมชาติค่ะใช้ปุ๋ยคอก แล้วก็ถั่วดินที่เรากินเสร็จนะคะก็จะเอามาเป็นปุ๋ยค่ะลงไปเลยค่ะเปลือกไข่ที่
โอ้ยนี่มีต้นใหม่ถอดขึ้นมาจากดินด้วย
ใช่ใช่ค่ะใช่เพราะว่า
โอ้โหต้นอ่อน
ตอ เขาจะเริ่มแตก
โอ้โหนี่อีกหน่อยเป็นกอนะเนี่ย
ค่ะ
ยอดอ่อนกำลังขึ้นมา แล้วก็ต้นเก่าของมันนี่ก็ดก เฮ้ยสะออน สะออนค่ะเพื่อนๆอย่าเป็นสะออน เดี๋ยวเข้าไปข้างในเรื่อยๆค่ะถ่ายเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะให้ดู แล้วก็นี่ก็ต้นฝรั่ง ฝรั่งอะไรคะป้าสมัย
ค่ะอันนี้หงเปาซื้อค่ะ
นี่ หงเป่าซื้อดูดอกมันสิคะ
แมนไส้แดงไส้แดงค่ะ
ไส้แดง
หงเปาซื้อไส้แดงค่ะ
ดอกดกหน้าดูเลยนี่ต้นนิดเดียวเองนะคะเพื่อนๆนี่
ค่ะ
ดอกดกมาก
ตอนกิ่งค่ะตอนกิ่งมาลง
ตอนกิ่งมาลงถ้าอยู่ใกล้นะคะเดี๋ยวจะมาขอ
ค่ะได้เลยให้แต่เพื่อนมาแต่เพื่อนมาไกลเหลือเกิน
เขาบอกว่าไม่ต้องซื้อมาขอ <laughs> ว่าอย่างนั้น
มาเอาเลยค่ะแต่เพื่อนมาไกลเหลือเกินขึ้นเครื่องบินไม่ได้ถ้าขึ้นเครื่องบินได้นะจะใส่ไปให้ไปปลูกกินกันค่ะเพื่อนๆจะได้กินด้วยเพื่อนจะได้เอาไปวัดด้วยค่ะ
ใช่ จ้ะสาธุ
แต่นี้มันไปไกลเนาะเครื่องบินเขาไม่รับอยู่แล้ว <laughs> เอาไปสัก 2 ต้นปลูกโอ้ยได้กินทั้งปี
ไม่รับไม่รับ เนาะ
ค่ะ
โอ้ยนี่มะละกอเตี้ย
อืม
แกเอาเมล็ดมาเพาะเอาไว้ค่ะมันขึ้นแล้วแกยังไม่แบ่งค่ะเพราะว่าแกไม่มีเวลา
<laughs> ไม่มีเวลายังไม่ได้ลงค่ะ
โอ้โห ยังไม่ลงมะละกอเตี้ยพันธุ์มะละกอเตี้ยอย่างนี้ต้องรีบแบ่งนะเดี๋ยวมันตาย
ค่ะ ค่ะ ใช่ เวลาเอาไว้เวลามันโตก็เอาไปทำส้มตำที่วัด
ใช่โอ้ยแกมีแอ่งน้ำน่ารักน่ารักแอ่งน้ำโบราณประดับในสวนแกด้วยค่ะ
เวลา
โอ้สมบูรณ์ค่ะสมบูรณ์ทุกอย่าง ถ้าอยู่ใกล้แกก็มาขอ สับปะรดต้นนี้เดียวแกโชว์ให้ดูนะคะ ต้นละ100ค่ะ หน่อ <laughs> แล้วคิดดูสิคะว่านี่ทั้งสวนทั้งสวนนี้เลย ว่ามันได้เงินเยอะขนาดไหน ขนาดต้นเดียวเล็ก ๆนะคะ แล้วอันนี้ก็สับปะรดสีออกดอกค่ะเพื่อนๆสวยค่ะ สวยๆโอ้ยสุดยอดเลยมันจะ นี่หน้าแกถึงได้มีโชคมีลาภเนาะ อันนี้ป่าทุเรียนค่ะเพื่อนๆป่าทุเรียนทุเรียนก้านยาวค่ะ แกเกษตรกรไม่ใช่มีที่นี่อย่างเดียวนะคะ มีอีกฝั่งหนึ่ง แกเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะย้ายไปปลูกค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ส่วนต้นกล้วยนี้แกก็ทำสาว ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแกตัด แกได้อธิบายแล้วว่าทำสาวให้ต้นกล้วยค่ะ